โขนถือเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทย ปัจจุบันได้รับความสนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ กว่าจะได้หัวโขนหนึ่งหัว จะต้องใช้ความประณีตจนเกิดความวิจิตรสวยงาม นายจิรพงษ์ทานท่าผู้ประกอบการหัวโขนบ้านพุทธศิลป์ เจ้าแรกและเจ้าเดียวของจังหวัดพิจิตร ที่ได้สืบทอดทักษะงานปั้นมาจากพ่อ ประกอบกับมีความชื่นชอบในรามเกียรติ์และมีความตั้งใจ ที่จะอนุรักษ์การทำหัวโขนแบบโบราณ จึงได้ไปศึกษาเพิ่มเติมที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรและกลับมาประกอบอาชีพ หัวโขนแต่ละหัวจะถูกขึ้นโครงแบบเปเปอร์มาเช่ด้วยกระดาษสา ซึ่งมีน้ำหนักเบาและเหมาะแก่การสวมใส่ จากนั้นจะนำไปตากให้แห้ง หนึ่งถึงสอง วัน และทาด้วยสมุกหรือถ่านใบตองเพื่อป้องกันความชื้น ก่อนที่จะนำไปเขียนลายลงสี ปิดทองคำเปลว และประดับด้วยพลอยเป็นขั้นตอนสุดท้าย พร้อมส่งขายให้กับลูกค้า และได้รับผลตอบรับที่ดีมากจากลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ อีกหนึ่งงานปั้นโบราณของจังหวัดพิจิตรที่ห่างหายไปเกือบ หนึ่งร้อย ปี นั่นคือการปั้นโปร่ง งานปั้นโบราณที่ด้านในมีความโปร่งและนิยมปั้นเป็นรูปฤาษี โดยจะขึ้นรูปชิ้นงานแบบชิ้นเดียวตั้งแต่ฐาน ส่วนหัวจะทำแยกชิ้นและนำมาเชื่อมต่อกัน ซึ่งปัจจุบันหัวโขนบ้านพุทธศิลป์ได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว เข้ามาให้ความรู้ในการพัฒนาธุรกิจและคุณภาพของสินค้า รวมถึงส่งเสริมช่องทางการขายทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน เอส เอ็ม อี Connect พร้อมสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกอบการจะได้รับ และยังได้หารือร่วมกับเครือข่าย ในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความทันสมัย สามารถดึงดูดลูกค้าได้ในทุกช่วงวัย จากความชื่นชอบส่วนตัวจนกลายมาเป็นอาชีพหลัก และอยากถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ ผู้ประกอบการจึงได้เปิดสอนการทำหัวโขน และการปั้นโปร่งแบบโบราณให้กับผู้ที่สนใจ โดยคิดค่าครูเพียงแค่ ห้า บาท เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้กับคนรุ่นใหม่ หันมาร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะอันเก่าแก่ของไทยให้คงอยู่สืบไป